โดนแน่ที่เนี่ยเขารับน้องกันโหดนะคะน้องๆ คือถ้ามาช้าที่เนี่ยโซตัส เคยดูไหมโซตัสที่ ซี อี โอ เล่น
ความผิดกูไหมเนี่ย นี่ความผิดกูอะ
โทษค่ะ
ผมให้เวลานี้สี่วันสามสี่วัน ช้ามาก ไอ้เหี้ยไม่อยากด่าอะไรเยอะยี่สิบไป ยี่สิบ เอาละครับทุกคนวันนี้ผมก็จะอันนี้แอคไปไหนวะ แอคไปนี่เหรอ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะไม่แกล้งเด็กฝึกงานนะเว้ยผมมาได้เตรียมกล้องแอบถ่ายไว้ในทุกโอ้นี่เขาเบาตากูแล้ว อันนี้ก็คือเดี๋ยววันนี้จะมีน้องจาวเด็กฝึกงานเข้ามาใหม่ซึ่งผมก็จะทำตัวให้ออฟฟิศเราดูสุขุมขึ้นถูกไหมเพราะว่าปกติออฟฟิศเราเป็นคนไงจริงจริงอะไร
จิงโจ้
จริงโจ้ จริงโจ้ไปกลับบ้านไม่ใช่สิจริงจัง
จอมแก่น
ไม่ใช่ไม่ใช่ปกติเนี่ยฝึกงานที่เนี่ยไม่ต้องใส่ชุดฝึกงานนิสิตนักศึกษาทีนี้เนี่ยผมก็เตรียมกับน้องๆไว้ว่าวันนี้ต้องใส่ชุดนักศึกษาเพราะว่าเจ้าเนี่ยจะมาโดยที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่มาแล้วก็แบบเอ๊ะทำไมพวกมึงใส่ชุดนักศึกษากันวะเขาจะต้องสยบและกลัวคนอย่างผมเพราะผมคือ
แค่
ซี อี อ๋อย
โอ้
มึงยืนมึงลุกขึ้นมามึงลุกขึ้นมานี่สองคนมึงลุกขึ้นมาปกติต้องทำไงเวลาก่อนเข้าออฟฟิศพี่สอนมาแล้ว อืม
โอ้โห ทำ อ่า เพื่อนทำแทนให้แล้ว
ก็ครับวันนี้เนี่ยจริงๆกล้องพี่ไม่มีด้วยนะ มีคนแบบสนับสนุน คือไม่มีปกติไม่มีกล้องนะตัวเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยรู้รู้รู้จักนี่ไหม
ว้าวค่ะ มังเอก
ไม่ เกือบแล้วสองพยางค์สองพยางค์
เคาะเคาะ
เคาะเคาะไม่ใกล้เคียงแล้วใกล้เคียงใกล้เคียง ครบจบในเรื่องบ้าน
หนูรู้หนูรู้
รู้รู้รู้อะไรอะไร
NocNoc
เออ ก็คือพี่เนี่ยได้แบบว่าคือเขาครบจบจริงๆนะมีทุกอย่างหลังจากแกล้งเสร็จเนี่ยจะบอกว่ามันครบจบเรื่องอะไรบ้างแต่คือไม่คิดว่า NocNoc มีกล้อง ดี เจ ไอ อ่ะ บ้าคือกูไปซื้อที่นี่เซ็นทรัลหมด
เรามาซื้อที่ไหนอะพี่กัน
search เลย NocNoc มีก็เลยมาส่งให้ทันเพื่อที่เราจะได้แกล้งเด็กฝึกงานในวันนี้ต้องขอขอบคุณน้องๆด้วยแต่เดี๋ยวผมไปขายให้ต่อนี่แอบขายให้ก่อนนะเนี่ย <laughs> ฝึกงานเซตนี้เนี่ยมาก่อนประมาณอาทิตย์หนึ่งละอ่าซึ่งจาวเนี่ยเป็นน้องใหม่มึงบอกซิว่ามันโดนอะไรบ้าง
ใช่ โดนแน่ที่เนี่ยเขารับน้องกันโหดนะคะน้องๆ คือถ้ามาช้าที่เนี่ยโซตัส เคยดูไหมโซตัสที่ ซี อี โอ เล่นอะก็มา
ไม่เกี่ยวหรอกครับว่าที่เนี่ยคุณจะทำงานเก่งแค่ไหนมันขึ้นอยู่กับว่าคุณคอแข็งแค่ไหน
เอ้ย
เชาะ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 เออ งั้น เจอกัน
ปิดประตูด้วยสวัสดีค่ะ เดี๋ยวนั่งรอตรงนี้แป๊บนึงนะคะ พี่การยังประชุมกันเสร็จรอกัน ต้องใส่ชุดนักศึกษามาใช่ไหม ลืมบอก ไม่เป็นไรไม่ขอโทษ
อยู่ในกลุ่มนั้นใช่ไหม
ใช่ อันนี้จะเอาตำแหน่งอะไรนะคะ
อ่า photo เอ้ยภาพนิ่ง
อ๋อ ตัดต่อ
ตัดต่อ
เราตอนนี้นะ
เรามา
เราไอเดีย
ข้าว
ดาว
มึงแก้หน้าปกก่อนเลย ไอ้เหี้ย กูโดนด่าไอ้สัส ทำเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย
สีมันเพี้ยนอะพี่จากหนูพยายามแก้อะ
ความผิดกูไหมเนี่ย นี่ความผิดกูอะ
โทษค่ะ
รีบเลย
ทำไว้
เดี๋ยวครับ ไม่บอกเพื่อนเรื่องชุดเหรอ มันลุกมันลุกตามจริงๆด้วย
แก้พื้นหลัง แล้วก็ฟอนต์ก็คือทำใหม่
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
สวัสดีครับ
ครับพี่ แต่ว่าข้างหลังไม่เป็น
กูให้เวลามึงสามวันมึงไม่เสร็จเหรอ
เยอะครับพี่
นั่นแหละครับ โอ้โหมึงเอาเวลาไปทำอื่นดีกว่าที่มันต้องนั่งไดคัดหน้ากู แต่นี่กูให้เวลามึงสี่วันสามสี่วัน ช้ามาก ไอ้เหี้ยไม่อยากด่าอะไรเยอะยี่สิบอ่ะ ยี่สิบ
ไขมันสลาย
ผมจะเรียกทีมหนึ่งเข้ามาคุยงานผมจะตะโกนออกไปเพื่อให้น้องมันตกใจแล้วก็ เข้ามาข้างในแล้วผมจะทำ react เหมือนทะเลาะกันแค่เจอกัน เดินมาแล้ว เริ่มฟังคำว่าอะไรดีวะ คือเริ่มคำว่าอะไรวะแล้วมึงรู้ไหม เรื่องไอ้ทูอ่ะ ไอ้เหี้ยเขาด่ามาถึงกูเลยนะเว้ยกูโคตรใจดีเลย กูนัดกองสิบโมงมึงมากันสิบเอ็ดโมงไม่พอ ไอ้เหี้ยเขามารอตั้งแต่เก้าโมงครึ่งไม่มีใครโผล่มาสักตัว
Location มันไม่ตรงอ่ะพี่มันไม่
ไม่ตรงที่อะไร ถ่ายที่นี่ พอแล้ว พวกมึงไม่ต้องฝึกแล้วงาน พอ กล่าวว่าที่ของเราแล้ว แล้วนะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พ่อมิเลีย
เป็นยังไงบ้างครับ มา four million วันแรก
ตอนแรกก็นึกว่าจริงค่ะ ก็นึกว่าโอ้โหตึงเลยแล้วพี่การก็บอกว่าชิวๆอยู่กันชิวๆ
อยู่กันชิว
อือหือเข้ามาปิดประตูตึ้ม อืมเริ่มละ
ตอนแรกคิดว่าไงอยากกลับบ้านปะ
มันต้องมันก็ต้องสู้แล้วล่ะ คือมันมาแล้วอะ เอาแล้วอะ
ๆมาแล้ว
โอ้ยมาจากเชียงใหม่ด้วยประเด็นอะ
เออมาไกลด้วยกลับยาก
ย้าย ย้ายถิ่นฐานมาแล้วอะ
กลับยากกลับยากกลับยาก
ย้ายถิ่นฐานมาแล้วอะ
ใช่
พอแล้วไม่ปลุกอะไรเลยเหรอเออผ่านประมาณสองอาทิตย์แล้วหลังจากที่คลิปแกล้งของเจ้าวันนั้นมาก็ตอนนี้ประมาณเดือนนึงนะครับเห็นหลายคนเนี่ยถามเข้ามาเยอะมากว่าอยากฝึกงานที่ Four Million เนี่ยเป็นยังไงวันนี้ผมก็จะให้ดูบรรยากาศแล้วกันว่าน้องๆฝึกงานที่นี่เป็นยังไงแล้วก็ทำงานกันประเภทไหนแล้วก็มีน้องอีกคนนึงเข้ามาหลังจากเจ้าด้วยก็คือน้องเบลแล้วเท่ากับว่าเซตนี้เนี่ยจะมีหกคนนะครับปกติผมจะละ ผมปวดตดอะไรกัน หลังจากนี้ผมจะไม่รับเกินนี้แล้วก็คือปกติทุกรุ่นเนี่ยจะประมาณ max มันแค่หกคนก็เดี๋ยวออกไปดูแล้วกันว่าน้องๆที่เนี่ยทำงานบรรยากาศเป็นยังไงนะ มันรู้ว่ามันจะถ่ายไอ้เหี้ยมันรู้ว่าจะถ่ายมันทำตัวแบบ โอ้โห
ไม่ได้ไม่ได้เอาภาพไปสลับจริง ไม่กี่มาผิดอัน มันถึงปล่อยแล้วแพง
นิ้วนิ้วคอยนิ้วคอย
Thank you โอเคโอเคโอเคเราต้องปล่อยปล่อย
จับจับกูปล่อยไม่ได้มันหนีบกูอยู่
ไหนอะไหนอะ
ไม่ หนีบยังไงอะมือมันหนีบอยู่
ยังไงยังไง
นี่แหละ อันนี้
โอ้ นึกว่าตลาดแถวบ้าน
ตลาดสด
พี่จาวรู้จักอยู่แล้ววันนั้นหน้าขาวไปแล้วเนาะอันนี้น้องข้าวกี้อ๋อต้องอ๋อสวยฝั่งนี้มึงก็เลยต้องหันฝั่งนี้มึงดูอะไรอ่ะ
สี่หนทางอยู่รอดของหมีขั้วโลกเมื่อไร้ธารน้ำแข็งเพราะออฟฟิศเราร้อนมากพี่กัน
ดู โอ้โห มึงเข้าเลยเหรอเนี่ย โอ้โห มึงเปิดเพื่อเข้าเลยเหรอเนี่ยโอ้ตาย
คือหนูไม่ไหวแล้วอะพี่เห็นเหงื่อเพื่อนหนูไหม พี่นี่มันออฟฟิศเราร้อนมากขนาดไหนดู คือต้นกระบองเพชร
ร้อนมากครับพี่
โตได้เลยที่นี่
อาหารมาไหมไหนไหนหันมาดิ
หันมาหันมาให้เขาดู
โอ้โหย
โอ้ยทำไมมันเปียกฝั่งเดียววะ
มึงร้อนอะไรขนาดนั้นน่ะ
หมอหมอครับตาตา
คือมันร้อนมากจริงๆค่ะที่นี่หนูไม่สามารถทนอยู่ได้อีกแล้วพี่
ไม่
เอ้ยพูดอย่างนี้มันเสียหาย
กัน
Four Million อ่ะ
เสียหายเลย ไม่ไม่ไหวแล้ว
มันร้อนทำไมอ่ะหนูร้อนกันเหรอ
ร้อนค่ะร้อนม
ร้อนมากครับพี่
แต่
าก
ร้อนมึงก็หลับได้ตลอดเลยนะ
ความร้อนมันทำให้หนูแบบเป็นลม
สงบ
อ๋อแต่ถ้าเย็นๆทำงานได้
เป็นลม
ทำงานได้เลย
อ๋อไม่แทงสนุกได้ใช่ไหม
โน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 
แทงสนุกไม่แทงแล้วในคอมมึงฟังกูนะกูรู้แล้วว่ามึงอ่ะนั่งร้อนกันตั้งแต่วันศุกร์วันนี้วันจันทร์พี่ ล้างแอร์พวกมึงเรียบร้อยแล้ว
โอ้ my god
ทำไมมันเงียบเลยอ่ะ
ก็ยังไม่เปิดไอ้เหี้ย
อ้าว
แต่พี่ล้างแล้วมึงไม่รู้สินะมึงเลยไม่เปิดใช่ไหมมึงคิดว่าแอร์พังใช่ไหม
ถูกต้อง ใช่แบบก็เลยแบบไม่เปิด
พี่ล้างให้แล้ว
พี่เอาเวลาไหนมาล้างคือเห็นพี่การทำงานหนักมากทั้งวันเพราะว่าพี่ใส่หูฟังแล้วก็บอกว่าแตกหนึ่งยิงเลย อย่างนี้ตลอดเลยอ่ะ หนูเห็นพี่ยุ่งมากบางทีก็มา
ไม่แตกหนึ่งคือเวลาลูกค้ามาว่าเฮ้ยไอเดียแตกแล้วหนึ่ง
อ๋อแล้วยิง
ยิงเลยคือยิงไอเดียไปเลย
อ๋อ
อ่ะเอาไอเดียนี้แหละพี่ถูกใจเอาไอเดียนี้อ่า นี่คือวิธีการทำงานของพี่แต่ไม่เป็นไรหลักๆคือพี่ดูแลให้พวกหนูแล้วเพื่ออยากให้น้องๆทุกคนนอกจากคอมที่พี่ซื้อให้พวกหนูใหม่ก็คืออยากให้กินดีอยู่ดีมีแอร์เย็นๆทำงานมีกำลังใจเลี้ยงเหล้าเลี้ยงเบียร์ไม่พอต้องให้ความสบายด้วย
จบที่เดียว
ยังไม่ยังยังยังไม่เข้ายังไม่เข้าเพราะพี่เนี่ยมีบริการ NocNoc Home Solution ให้เขามาล้างแอร์ให้เราถึงที่เขาพร้อมช่วยทุกขั้นตอนเรื่องบ้านแบบ one stop service
โอ้
พี่กดในแอปพลิเคชันน่ะเขามาล้างแอร์ให้ถึงที่เลย
โอ้
แน่นอน
สะดวกสบายแบบนี้
แล้วนอกจากเรื่องล้างแอร์เนี่ยนะคือให้คำปรึกษาบวกช่วยเลือกสินค้าเหมือนเป็นเพื่อนอ่ะให้คำปรึกษาแบบเรื่องบ้านเรื่องแบบทุกอย่างทุกไลฟ์สไตล์อ่ะแล้วก็มี preset เนี่ยจัดมาเป็นชุดเลยนะสินค้าแบบเฮ้ยมีให้เลือกหลากหลายรูปแบบแล้วนอกจากนั้นนะหนูอยากรู้ไหม
หนูอยากรู้อีก
รู้ว่ามีอีกไหมพี่การพูดอีกที
มีอีกไหมพี่กัน
แล้วนอกจากนั้นน่ะเขามีงานออกแบบด้วยนะที่มีรูปแบบบริการถึงสองลักษณะมีแบบ pre-design จัดวางสินค้าแบบเบื้องต้นคือเราลองดูว่าเฮ้ยมันต้องวางยังไงอย่างที่สอง สามมิติ
ทรี ดี
ทรี ดี ผมไม่อยากจะพูดอะไรเยอะนะจริงๆของผมแปดสิบในในออฟฟิศผมเนี่ย NocNoc แล้วอย่างที่สี่คืออะไรรู้ไหมสิ่งที่ทำให้พวกหนูแอร์เย็นมึงเอารีโมทแอร์มาเลย อันนี้คือสิ่งที่หนูต้องขอบคุณ NocNoc นะเพราะว่าอันนี้คือสิ่งที่ NocNoc เนี่ยทำให้เราแอร์เย็นคือ
เขาเปลี่ยนถ่านให้เหรอคะ
คือไม่ใช่เปลี่ยนถ่านเลยเนี่ยเขาล้างแอร์คือคือสคริปต์บางกล้องคือกล้องบางสคริปต์เออบริการงานช่างรับประกันงานบริการบริการงานช่างอย่างแบบล้างแอร์เนี่ยที่มาล้างให้หนูๆมีทั้งช่างติดต่อต่อเติมแล้วก็มีแถมรับประกันงานบริการด้วยเป็นยังไงล่ะ
โอ้
ที่เปิดเลย
เย็นมาก
ยัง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 ไม่ออกเลยแล้วอย่างสุดท้ายนะครับเรื่องบ้านช็อปออนไลน์ได้ครบจบจริงที่ NocNoc สามารถดูรายละเอียดและสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ แอท nocnoc th นะครับเป็นยังไงตบมือให้น้องๆสิ เดี๋ยวพี่มานะ พี่ไปใส่ขนพิงก่อนหนาวเกิน อันนี้สีน้ำเงินลูกค้านี่นะ อ๋อใส่แล้วเป็นลำเลยเหรอเหรออุ้ยใส่แล้วลำเหรออุ้ยตายแล้วถ้าใส่แล้วลำนี่ตายเลยนี่ใส่แล้วลำ
君の虜になってしまえばきっと
นี่นี่นี่เขาคอมเมนต์แล้วคอมเมนต์แล้วน้องคนนี้ใครคะนี่
ไม่เคยเจอเลย
อ๋อนี่น้องเบลน้องฝึกงานจริงๆอะน้องก็จะโดนแกล้งด้วยแหละแต่ว่าไอ้พวกเนี้ยมันเตรียมกล้องไม่ทันไอ้นี่ดันมาก่อนเวลาไงก็เลยอดเห็นภาพน้องเบลโดนแกล้งหนูขยันก็เลยมาเร็วก็ก็ได้นัดบ่ายสองนัดบ่ายสองบ่ายสองนัดบ่ายสองมาบ่ายโมงเออก็ตรงต่อเวลาดีอ่ะมาอันนี้หนูทำอะไรเนี่ย
หนูทำเกมเซอร์ไพรส์ยังไม่บอกว่าคืออะไร
อ๋อรายการใหม่นี่ชื่อไอเดียแต่ว่าคนที่นี่เรียกไอเปียกแล้วก็หลักๆงานของเขาก็คือชอบแทงสนุก แทงสนุกกับเนมบาบื้อเนมบาบื้อเงี้ย
ไม่มันคือกิจกรรมแบบ
เออ
relax สมองค่ะว่าทำงานหนักมาก
อ๋อเหรอกูสั่งงานไอใบประกาศนียบัตรตั้งแต่เนี้ยเดือนหนึ่งแล้วกูยังไม่ได้เลย
เสร็จแล้วค่ะ
อ๋อ
เหลือคอคำศัพท์นิดหน่อย
อ๋อโอเคอันนี้ก็เป็นน้องฝึกกราฟิกนะก็ทำนี่ดูเห็นมันมีมือด้วยนะดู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 นี่เราทำเครื่องเครื่องดื่มน้ำกว่าจะได้
ชื่อผิดนะ
ด่าแล้วด่าอีก
ชื่อยังผิดอยู่
ชื่อผิดด้วยเหรอ
ไม่คือหนูคิดว่าเป็นชื่อของพี่โบ
อ๋อก็เลยชื่อผิด
ก็เลยเอาชื่อพี่โบมาจริงๆไม่ใช่เป็นชื่อของพี่ติว
ชื่อแม่กู
อ้าว
อ่ะอันนี้มันน้องมะลินะชื่อจัสมินแล้วทำอะไรนะตำแหน่งอะไรนะ เอช อาร์ เอ้ยไม่ใช่ดิ
ไม่ใช่เอ
รวมหมดอะประสานเออ
อี เออาร์
เอ อี เอ อาร์ อันเนี้ยก็คอยจัดการดูแลเรื่องคิวเรื่องอะไรให้ผมด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็หลักๆจะเป็นคนเดียวที่
คิวเยอะในช่วงนี้เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวช่องนู้นก็โทรมาช่องนี้ก็โทรมา
นักข่าวดิส่วนมากเป็นนักข่าวนักข่าวชอบโทรมาอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันส่วนจาวก็ตากล้องตัดต่อเนาะก็ทำประมาณนี้อ่าแล้วมึงมึงบอกนิสัยมันดิว่ามันกวนตีนไหม
กวนตีนมากเลยค่ะ
มันกวนตีนหนูก่อน
ชาวเน็ตค่ะมันกวนตีนมากเลยค่ะนี่เดี๋ยวหนูจะเล่าเรื่องย่อให้
อ่ะมึงเถียงกันมึงเถียงกัน
อ่ะอ่ะ
ฟัง
มึงเล่าเลย
โอ้ไม่ต้องย่อเอาเลย
เอาแบบเรื่องเมื่อวานก่อนค่ะหนูส่งไอ้นี่คำด่าแบบเป็นว่าผิดกฎหมายมาตราไหนให้มัน
มึงติดคุกสิบปีอ่ะ
มันติดก่อนรู้ไหมคะเมื่อวานมันด่าหนูเสร็จปั๊บมันกลับบ้านไปมันส่งมาเป็นคลิปวิดีโอมึงโดนแน่ไอสัตว์นี่
เอาจริงๆนี่โอ้โห
มันส่งมาหาหนูมันมันแบบมันมากวนหนูในในแชทต่ออีก
แต่ในคลิปมึงพูดว่าไอ้เอ๊ะใช่ไหมล่ะ
แต่ว่ามันมันมีหลักฐานมาเป็นแชทมันข่มขู่หนูค่ะชาวเน็ตเดี๋ยวเจอกันที่ศาลแน่
แล้วในแล้วแล้วตอนนั้นมันชอบด่าอะไรมึงเวลามึงทำงาน
โอ้โหหนูนั่งทำงานอยู่ดีๆนะคะหนูนั่งกินข้าวข้างมัน เหี้ย ควาย
น่ะ
แล้วเวลาหนูหนูเพิ่งย้ายมานั่งทำงานข้างมันนะคะที่แรกหนูนั่งอยู่ตรงนู้นแล้ววันนั้นไปกินร้านอีสานค่ะมีรูปควายแปะอยู่เนี่ยเพิ่งเจอไปเองควาย
โอ้โห
เพิ่งย้ายมานั่งทำงานข้างๆโอ้โหอาทิตย์แรกมันทำอย่างนี้กับหนูแล้วค่ะชาวเน็ต
กูกูกูทำสิบเปอร์เซ็นต์มึงเล่าไปแล้วแปดสิบเก้าสิบอะไอ้เหี้ย
แล้วทำจริงไหมแล้วทำจริงไหม
โอ้โอ้โอ้
ปฏิเสธมา
มึงก็ทำมึงเห็นไหมล่ะ
อืมไม่เล่าไปสิเล่าไปฉันทำอะไรเธอ
มันชอบด่าหนู
ด่าว่าอะไร
โอ้โหไอ้เหี้ยไอ้สัตว์มาทุกวันทุกเช้า
อู้ ไม่จริงค่ะ
ไปคุยกับไอ้มาเถอะหนูว่า เริ่มเริ่มไม่ค่อยโอเคกับมันละ
ไม่จริงค่ะชาวเน็ตค่ะ
อันนี้เอกการแสดงตอน acting ไงตอนแกล้งไงการแสดงอันนี้น้องมาร์ทน้องมาร์ท เรียนเอ่อดุริยางค์แต่มาฝึกทำไมก็ไม่รู้ตรงนี้ ไอเดีย
มีมีครับพี่ใช่ครีเอทีฟไอเดีย
ครีเอทีฟ อันนี้น้องฝึกครีเอทีฟก็มาเกี่ยวกับเนี่ยส่วนมากครีเอทีฟก็สามคนมีข้าวกี้มีไอ้นี่มีนี่ฝึกด้วยกันทำงานกันเป็นทีมหลักๆก็ประมาณนี้เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูว่าบรรยากาศวันนี้ทำอะไรประมาณไหนบ้างจริงๆเราก็ไม่ค่อยมีภาพนี้สักเท่าไหร่กันเนาะที่กูเห็นเห็นมาในตลอดหนึ่งเดือนไม่ค่อยมีใครนั่งครบเลยตรงเนี้ยเดี๋ยวจะมีแบบไอ้นี่นั่งไอ้นู่นไปนู่นไอ้นู่นนอนไอ้ไอ้นี่เหม็นมาบื้อ ไอ้นี่กินข้าวเออไอ้นี่นั่งเล่นดนตรี เงี้ยนี่อันนี้มึงอันนี้มึงไม่จริงกันนะอันนี้มึงไม่จริงกับคนดูกันนะแล้วก็ทุกวันนี้เออตั้งแต่มีเซตเด็กฝึกงานเซตนี้มาผมไม่ค่อยตั้งนาฬิกาปลุก เพราะว่าตื่นเพราะมันคือปกตินะมึงถ้าเป็นเซตอื่นนะเขามาเขาเงียบๆกันเว้ยเขามาเขาแบบว่าเออพี่กันแม่งยังไม่ตื่นว่ะเขามาเขาเงียบๆแต่นี่มาเลยเฮ้ยนั่งว้าวว้าวบางครั้งพี่นั่งจ่อโต๊ะตรงนี้ใช่ไหมแล้วเปิดเสียงสุดเลยอะเนมาเด้ คือแบบไอ้เหี้ยคือกูตื่นมาด้วยเสียงแบบเนมาเด้คือแบบโอ้ยเหี้ยรู้เลยว่ามาถึงแม่งกดเกมแล้วก่อนทำงานอะแม่งกดเกมก่อนเลยอะไอ้เหี้ยแบบตื่นเพราะแม่งอะเออเออเออดีดีดีบรรยากาศประมาณนี้ครับเดี๋ยวเก็บภาพให้ดูเพิ่มเติมเล็กๆน้อยๆนะ
ใช่กินสตรอเบอรี่ปั่น
อันนี้พอมีกล้องแล้วก็ขยันเลยเหรอ
แล้วเขาถามกันแล้วมึงหลับอ่ะ
นี่พี่ขยันอะไรเนี่ยเนี่ยคือเลียว
อ๋อนี่คือเลียว
เนี่ยคือชีวิตจริง
จริงๆเราไม่มีโต๊ะ
โอ้โหสบายเนาะ
ข้าวไปด้วยใช่ไหม
สบายปะล่ะ
สบายมาก
ชีวิตฝึกงาน ตั้งสติ
ไปทำงานที่เรารับก่อนนะคะ
มาแล้วเกียร์ทีมาเอ้ยแฟนมาแล้ว
อุ้ยพี่จักรมาแล้วทุกคน
อันนี้ก็เป็นครีเอทีฟสุดหล่อของผมซึ่งไม่ใช่มาเวลานี้คือเขาไปรับ job อีกงานหนึ่งมาคือบริษัทผมให้อิสระ คืออิสระคือผมก็บอกตรงว่าเฮ้ยคุณจะมาจับรับ job ที่เดียวไม่ได้เงินเดือนการกินเหล้ามันไม่พอ
ใช่ครับ
นโยบายของเขาคือเงินเดือนของผมเนี่ยคือเงินเดือนใช้ชีวิตแต่เงินเดือนของของอีก job หนึ่งก็คือไว้สำหรับการดื่มแอลกอฮอล์โดยเฉพาะใช่ไหม
ทั้งหมดเลย
เอาทั้งกูทั้งเขาเลย
ใช่
ก็เลยมานอนในออฟฟิศกู
ก็
ก็เลยมีกลิ่นน้ำหอมของมึงอยู่ในห้องน้ำ
ก็ประหยัดไงค่ารถมันไปกลับมันแพง
โอเค
ไปเอายาเป็นหนูจะต้องกินวิตามินนะคะเดี๋ยวหนูไม่สวยใส
เป็นอะไรแล้วหนูเป็นอะไร
ขอพี่การไปครั้งที่แล้วเขาจะปิดสอง
อ๋อโอเคโอเคไปที่ไหน
สีลม
ไกลไหนวะไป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 นี่เนี่ยฝึกงานมีที่ไหนขอกูไปอะไรนะขอไปไหนนะไปเอายาทำหน้าหาหมอฝึกฝึกงานอยู่พี่การขอเอายาไม่ยาหาหมอได้ไหม
ขอไม่เอายาค่ะเดี๋ยวหนูไม่สวยอย่าเอายาความสวยความงามด้วยไม่ใช่ไม่ใช่เอายารักษาโรคอะไรด้วย ไม่ได้เป็นอะไรนะ
เพราะความใจดีมันทำให้เด็กฝึกงานนะมันเหลี่ยมเยอะเหมือนมึงอ่ะที่อ้างว่าต้องไปลงทะเบียนที่มอพี่เกมลงทะเบียนบ่ายโมงบอกว่าขอลาหนึ่งวันได้ไหมครับก็ลงทะเบียนทั้งวันมั้งมึงมอเขาเปิดตั้งแต่แปดโมงเช้ามึงไปลงตอนแปดโมงเช้าแล้วมึงก็มาก็ได้มั้งงั้นขอสักบ่ายสองได้ไหมพี่กันโอ้ดูมีขอยิ่งเวลาไม่อยากตื่นเช้า
ไม่คือรถลาดกระบังมันติดมากการสัญจรมันแบบไม่
แล้วทำไมทำไมไม่ไปมอถึงมอตั้งแต่แปดโมงเช้า
เขาเปิดเก้าโมง
อ่ะแล้วทำไมไม่ไปเก้าโมงมึงจะมึงสาบานว่าวันนั้นมึงไปเก้าโมง มึงไปกี่โมง
ไปสิบโมง
อ่ะไปสิบโมงเสร็จกี่โมง
เสร็จประมาณสิบเอ็ด
สิบเอ็ดโมงแล้วทำไมมาบ่ายสอง
กินข้าว
อ่ะเห็นไหมสามชั่วโมงอ่ะ
รถมันติดพี่การกว่าจะออกจากมอแล้วไปแอร์ลิงอีก
แอร์ลิงอีกอ๋อ
แอร์ลิงกว่าจะมาอ่ะทองหล่ออีกนั่งวินมาอีก
อ๋อ
วินก็ขับช้าอืม อารมณ์ดีใส่หูฟัง เนี่ยนะคะมันชีวิตมันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบชีวิตไม่ได้สวยหรูมัน
เป็นดราม่า
หลายต่อมากค่ะกว่าจะมาถึงที่นี่มันไม่ใช่เรื่องง่าย
มึงเป็นอะไรมึงไป
เก่งไหมเก่งไหมนะกัดฟันด้วยเจ็บ อืมเอานะ เจ็บพี่อืม อืม อืม จะทำอีกไหม ทำทำทำอะไรสัตว์ไม่ได้ดีขึ้นเลย อ่าลาล้อลาล้อ
ไม่คิด
ไม่ยอมแกก็ขำๆครับจริงๆรักกัน
อันนี้คือเรื่องปกตินะในออฟฟิศอ่ะนี่คือเรื่องปกติจริงๆนี่คิดว่าแบบว่าการละครไม่อ่ะนี่กูว่ากูว่าไม่มีไม่มีกล้องหนักกว่านี้อีกไอ้เหี้ย
อะไรนะอะไรนะ
โซดามาแล้ว
โอเค
แล้วนี่ก็อย่างนี้จริงๆถ่ายไปกินเหล้าไปอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยก็อย่างนี้จริง
จริงๆอ่ะ
จริง
เออ
ออฟฟิศก็เป็นอย่างนี้แหละ
ต้องเติมหน่อยไง
เออนานๆได้ออกมาที
ใช่
กูจะปลดประกันสังคมไปหมดแล้วเนี่ยแพงเลยเยอะจ่ายรายเดือนเหรอ
เป็นอย่างนี้จริงๆค่ะชาวเน็ตใครจะอยากฝึกงานที่นี่ต้องซื้อประกันสังคมเอ้ยประกันชีวิตด้วย
เออ
ก็กูบอกไปแล้วในใบสมัครอะ ว่าทนทนไม้ทนมือ
ต้องต้องคอแข็งด้วย
อืมคอแข็ง
เอาจริงนะวันนี้ผมยังไม่เห็นคุณทำงานกันเลยนะ
ไม่ไหวหรอ
เนี่ย
ทำแล้วค่ะ
ทำแล้วก็มากินข้าวไง
อ๋อ
เออคนเรามันต้องกินข้าวปะวะ อ่าขอบคุณครับอ่าอย่างนี้วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับที่ฝึกงานของผมก็ประมาณนี้มีซีเรียสบ้างมีตลกบ้างส่วนมากเป็นตลกแล้วก็ไม่ค่อยจริงจังเท่าไหร่นะครับแต่ว่าพอมันมีกล้องน้องๆก็จะน่าเกร็งนิดนึงนะครับโดยเฉพาะ เฉพาะไม่หรอกปกติก็โวยวายกว่านี้ให้กูเปิดคลิปมึงให้ดูไหมล่ะวันนี้ก็ขอบคุณนะครับทีวีแล้วก็กล้องที่ให้ถ่ายสวยแล้วก็ขอบคุณแอร์เย็นๆการล้างแอร์เรื่องบริการงานช่างไว้ใจ NocNoc ที่มาทำให้น้องๆแล้วคนในออฟฟิศเนี่ยแบบเย็นฉ่ำสบายยังไงก็ขอบคุณเรื่องบ้านเลือกจนกว่าจะชอบที่ NocNoc เหมือนกับเลือกผู้หญิงเลือกจนกว่าจะชอบ นะครับ ขอบคุณครับน้อง บายสิบายมึงบายสิ บายเขาเขา จุ๊บส่งจุ๊บมั่วไปเขาเขาไม่อยากดูมึงเขาอยากดูนี่นี่นี่
นี่ดีกว่าเออ
มั่วมั่วมั่ว
ตรงตรงตรงด้านหนึ่งวะเนี่ย